สุดท้าย รอบสุดท้ายรอบสุดท้ายไอ้ โอ้โห โอ้โห ไอ้ เกือบน้ำเหนียวแท้ๆไปยังไงไอ้อัตพลแซงไปแล้ว เอาละครับ เนียวไปแล้วเครื่องเสียงเสือทองคำอัตพลมีปัญหาเล็กน้อยตรงนั้นยังไงอัตพลตรงนั้นยังไงโอ้โหผ่านเอาละครับพี่น้องเตรียมปรบมือให้เขาหน่อยคู่นี้เตรียมตัวเตรียมตัว ไม่มีสิทธิ์และถึงเส้นชัยได้ ยอดโอ้โห สนามมาก สนามมาก สนุกเอาแล้วครับโอ้ โห ทันไหมทันไหมเอาละครับเอาละครับ ณัฐวุฒิ กับกนกศักดิ์ณัฐวุฒิโอ้โหพุทธหมดเวลาเอ้ยพุทธหมดเวลาโอ้โหปรบมือนะครับพี่น้องปรบมือหน่อยโอ้โห ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้คู่นี้สุดยอดจริง